อ่ะ ช่วงนี้เล่นขาออกเลยนะครับ <laughs> ผู้โดยสารเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ ปั๊มคอนโดเนี่ยช่วงนี้น่าจะ อยู่ตรงเลยปากทางเข้าเมืองเอกไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับเล่นขาออกนะครับ อันนี้ผม ไปส่งผู้โดยสาร แถวสะพานใหม่เสร็จก็หันหัวออกมาใหม่นะครับเพราะว่าขาเข้า ยังแน่นอยู่นะครับเราไม่มีผู้โดยสารไม่กล้ามุดเข้าไปเพราะว่า ฝั่งดอนเมืองเนี่ยน้อยมากที่เราจะได้ผู้โดยสารถ้าเราไม่ได้ปุ๊บ ก็คือวิ่งรถเปล่ารถติดไฟนั่นแหละก็เลยหันหาขาออกไปเลยนะครับ ใกล้ถึงแล้ว ผู้โดยสารเลคเชอร์มาว่าอยู่ตรงเซเว่น หน้าเฟส2นะครับหน้าเฟส2อันนี้เราต้องเลยปากทางเมืองเอกเข้าไปก่อนนะครับ เล่นขาออกไปเลย ผมเห็นแต่ ราคา200กว่าบาทนะครับมันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกผมเลยกดเอาเลยนะครับ เพราะว่ามัน200กว่าบาทยังไงเราก็คิดว่าน่าจะไม่เกินชั่วโมงหรอกมั้งนะครับเพราะว่าผม ในแนวลักษณะซื้อเวลา ไม่ได้ซื้อระยะทางนะครับ เพราะว่า บ่ายโมงเที่ยงถ้าผมไม่มีงานต่างจังหวัดนี่ผมก็เข้าบ้านแล้วนะครับ เพื่อไปนอนแล้วก็ ค่ำๆก็ไปออกกำลังกายนะครับ นี่ไงปั๊มคอนโดนี่ หน้าเซเว่น เฟส2อันนี้เฟส1เฟส2หน้าเซเว่น อ้าวนั่นหมดยกมือเปล่านะ
อีก 20 เมตรเลี้ยวซ้ายจากนั้นก็ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
ใช่เปล่าเจ๊ไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย อ่ะผู้โดยสารผมลงเลยนะครับ ก็ วิ่ง นู่นแหละ มาส่งแถวคลอง อะไรเขาเรียกลัดมะยมเหรอ ถ้าเราวิ่งมาเส้นขาออก พหลมากลับรถเกือกม้าตรง มหาวิทยาลัยลงกรณ์นะครับ แล้วก็มาเข้าวัด พอมาเข้าวัดก็วิ่งเลาะคลองมานี่นะครับ ซอยโอ้ไม่ใช่ซอยพยอมซอยพยอมนะ ตรงไอ้ ตรงข้ามอะไรนะเขาเรียกนี่ แถวนี้แหละซอยพยอมนี่แหละเอ้า งานสายอีกเอามันก็น่า มันก็สิโพดแท้60 บาทก็เอาวะอยู่ใกล้นี่แหละนี่ นี่แหละผู้โดยสารอยู่แถวนี่แหละ ซอยก็อยู่โค้งสมได้ยังนี่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยพยอม 5
ซอยพยอม5ว่าสันวะ โอ้ยซอยนี่แหละสมัย
อีก
16 ปีก่อน
แล้ว
หมู่พามาซื้อยาบ้าอยู่แถวนี้ <laughs> เอาอีหลีเลย <laughs> หมู่พามาซื้อยาบ้าอยู่แถวนี้แล้ว <laughs> เอารถแท็กซี่แล้วมาค่าแข่ง จำได้อยู่ตึกนี่ล่ะ <laughs> ตึกแถวๆนี่ล่ะ <laughs> โอ้ยข่อยก็ค่อยว่าคักเลยสมัยตะกี้เนี่ยหมู่พามาเนาะ <laughs> มาเบิดบ่ย่าน มันมารับยาซะแบบหัวหน้าข่อยก็ได้ <laughs> พูดแล้วยืนโบกอยู่ ผู้หญิงเออ อ่ะลงแล้วนะครับ สารจ่ายตัดบัตรไม่ต้องเก็บเงินสด แก้ว เออเขาล็อกเขาเลี่ยมเขาสนุกตอนละเนาะ มาโรงพยาบาลเอ้ยสะพานลอยตรงข้ามกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ก็ได้อีกเออมันเขาล็อกเขาเหลี่ยมจังซี่แม่ถึงมันถือกันยังโอเคอยู่เด้ บ่มีผู้โดยสารว่าหน้าโรงพยาบาลนี่เนาะ โอ้ยมีรถจอดอยู่บ่ได้ดอก ผมหักซ้ายออกมาเอาแก๊ส ที่คลองหลวงดีกว่า แก๊สผมหมดนะครับ แม่นบ่เนาะมาตะกุนก็ติดแถวหัวหน้าเลย แก๊สหมดเอาปั๊มไหนดีวะปั๊มบางจากนี่เหรอวะ ซ้ายมือนี่ วิ่งรถไป540กิโลแต่เมื่อวานนู่นรวมวันนี้ ยังไม่หมดหรอกแต่จะมาเอาแต่งานแก๊ปก็ได้อยู่4งาน750บาท สายโบกได้เที่ยวเดียว หน้าดอนเมืองมาส่ง โรงพยาบาลภูมิพล115บาท ก็ได้เงิน800กว่าบาทแล้วนะครับ 9:30 อีกยาวไกล